ใส่อันไหนว่าสะพานจะว่าสะพาน
แนมมาไกลๆก็เดียวว่าสะพานก็เลยว่า
นี่บ่
มาแล้วมาเบิ่งไกลๆมันบ่แม่น
มันบ่แม่นสะพาน
เป็น
ตัวเขากั้นในขยะน้ำพวกอันนี้ เป็นขยะที่ลอยเข้ามานะ หาว่าเป็นสะพานจังได
แนมมาไกลโอ้สะพานเฮาสิย่างเข้านี่ก่อน
ใจแต่วันหลังกินเยอะ
ยังวันนั้นยืนงงอยู่บัดนี้
นี่ไหนอึ้งอึ้ง
อึ้งบ่
ยืนงงแล้วอ่ะ
อึ้งอึ้งมึงเนี่ย
โอ้บ่เคยเห็นน้องบ่เคยเห็นครับก็เลยนี่ล่ะ
แปลกใจบ่แปลกใจ
น้องออกมา จากที่ทำงานเนาะ
แกะออก
บอกบ่ถือบ่น้องล่ะมันบอกบ่ถือเนาะ
ถ่ายเอาแต่ตัว
อธิบายไม่ถูกติ
เออ
บ่ฮู้ว่าจักอยู่ไสเนาะแต่ว่าก็ ตึกราบ้านช่องคือว่างาม
อ่า
อยู่บ้านเฮาบ่มี
ปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้
จ้องปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้
โอ้เดี๋ยวนี้
มันบ่เคยเห็นครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเนาะ
เออ
เออธรรมดาล่ะคนบ่เคยเห็น
เอาน้องเอาเบิ่งไงมัน
อ้ายบ่ได้กดดันเด้นี่
เออเก็บภาพไว้
ให้เจ้าแนมเต็มที่โลด
เบิ่งหน้าเราเลยพี่น้องเบิ่งหน้าคนที่บ่ได้เห็นแบบนี้นะทุกคนนะเราอึ้ง
ทำแต่งานเนาะบ่เคยออกมาเที่ยว
แม่น
มันบอกว่าถือบ่น้องล่ะ
อยู่นี่อยู่กรุงเทพจักปีแล้ว
มากรุงเทพก็ รวมๆแล้วก็ได้2-3 ปีแต่บ่เคย
บ่เคยออกมาแบบนี้อ๋อบ่เคยมาเที่ยวเนาะ นี่ก็ให้น้องเก็บภาพบรรยากาศเต็มตาโลดบาดนี้ เก็บไว้ไปเล่าสู่พ่อแม่ฟังอยู่ทางบ้าน
เออ ว่าครั้งหนึ่งใน
แบบเอาผู้เอาอิหยังไว้หลายเนาะ
อยากเอาหมู่มาหลายๆ
อยากให้หมู่มาเห็นนำ
แม่น
มื้อหน้าชวนมาเด้อ
เออ
เดี๋ยวอ้ายสิพามาอีก
นี่นะ
ยังมีอีกหลายที่ที่เฮาบ่ทันเห็นเด้ ในเมืองกรุงเทพนี่
เดี๋ยวว่างๆ
สบายดีน้องจิน
สบายดี
เจ้าเคยเห็นเมืองยุโรปบ่
ยังบ่เคยเห็นเคยเห็น
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอยู่นี่ล่ะในประเทศไทยนี่ล่ะ
เออ
เจ้าเคยเห็นในรูปภาพมันบ่
เคยเห็นแต่ในรูปภาพ
สาวดำ
โดยสบายดี
บ่เคยเห็นคือกันบ่นี่
<laughs> บ่เคยเห็น
เป็นเมืองแบบ วิวสวยงามเป็นคล้ายๆว่ายุโรปเลยแหละ
พาไปเบิ่งแหน่
มีน้ำ คล้ายๆน้ำทะเลเลยสีฟ้า
บ่
สาว กลางมองไปนำหมด
ข้างมอง
ซื้อหยังก็ซื้อเรื่องชาวเรื่องสะหวันนะเขต
แม่นชาวเรือง
เคยเห็นบ่เมืองยุโรป
บ่เคยเห็น
เออบ่เคยเห็นเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ป่ะไปกันเลยพาน้องๆไปเบิ่งครับเพิ่นบ่เคยเห็นมาเที่ยวครั้งแรกเนาะ
ไป
อ้าย
น้องดำ ผู้ใดตั้งชื่อให้
น้ำเพชรเด้
น้ำเพชร
น้ำเพชร
ชื่อลินวะเนี่ย
โอ้ซื้อน้ำเพชรซื้อจริงบ่ ซื้อเล่นซื้อดำ
โดย
เปลี่ยนซื้อได้บ่
ได้
คนนี้ก็ซื้อนิด
เด้นิด
สนิท
นิดหยัง
นิดหานิดนิดซื่อๆก็ได้
โอ้นี่ซื้อๆก็มี โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าสวนครับความสวยงามรออยู่ โอ้ตกใจบ่
ตกใจ
งาม
เป็นได คือยุโรปบ่
งาม
สวยงาม
อย่าคือประเทศนอกเลย
ประเทศนอกบ่
คิดว่าอยู่ไสอะน่ะ ฮะ
จะคิดว่าอยู่ไสนี่
อยู่ไส
อยู่ยุโรป
คิดว่าอยู่นอกยุโรปบ่
ยุโรปบ่ คือบ่
เด้อ
คืออยู่ไหนเนาะ
สวยงามน้ำพุ
คักอีหลีเนาะน้องเนาะ โอ้ครั้งแรกเลยในชีวิตเลยบ่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้อะน้องล่ะ
แม่
ป๊า
งามแฮง
ดคิดว่าเป็นยุโรปสิติ
พระเจ้าเขาไปในอะไรเนี่ย
แม่
เด้เขาทางคุณทางสวนเอ้ยทาง้
โอ เนาะ
ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นี่มองนี้คือศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
โอ้โหเป็นจังได๋ความสวยงามยิ่งใหญ่อลังการ
ตรงนี้
หากะเคยเห็น
ลานฮอ ว่าจะเคยเห็น
มาเที่ยวประเทศนอกพี่น้อง
โอ้โห
ประเทศนอกบ่นี่
มา
ป้า
เที่ยวนำกัน มาเบิ่ง
คือแฮง
เอา
บรรยากาศ
อันนี้คือ
คือแฮงงามแฮง
ประเทศไทยเด้อน้องเอ้ยบ่ได้แม่นยุโรปเด้นี่เด้ เอออยู่ที่ประเทศไทยนะทุกคน
พูนยางมาทางพูนแห่งงาม พูนปะเราจะพาไป
เป็นจังหวะมึงไงข้างหน้าโอ้โห
งามบ่โอ้ย
ว้าอยู่หมองไหนแฮงงาม
ไอ้สีเนี่ยหมองไหนงาม
มีน้ำพุขึ้นใส่อันตึกนะพอดีโอ้ยงามแฮงอยู่เลย
น้ำพุนั่นบ่
แม่น
นี่นะคนนี้เป็นยังไง รู้สึกยังไงคนนี้
รู้สึกประทับใจ
ประทับใจแฮงบ่ แฮงว่านั่นบ่เนี่ย
บ่เคยเห็น
ครั้งแรกเนาะ
บ่เคยเห็นครั้งแรกในชีวิตเลย้
ครั้งแรก โอ เธอ
บ่เคยมาจักเทื่อเลย
ขับเปล่าน้องว่าอยู่นี่น้องสิเมื่อเลยบ่คิดว่าเอา
บ่เป็น
เมื่อบ่เป็นเลย
บ่รู้ทางเลย
มุดน้ำลงก็ได้จ้ะ
หมูทางกลับเลย
ฮะ
เมื่อทางเมื่อบานมุดน้ำลง
เอายันบ่ฮอดบ้าน
ข้างล่างนี่เป็นเมืองใต้ดินเด้
คนก็หลายเนาะ
เออ
ข้างล่างนี่เป็นเมืองใต้ดินเด้ ฟังพุ่นเด้
เมืองใต้ดิน
เออเห็นบ่งามบ่โอ้ย
สวยงาม
งามเนาะ
แปลงนาให้งามกว่านี้
บรรยากาศดียังงามกว่านี้อยู่บ่
แม่น
ยามมื้อแลงแฮ่งงาม
ป้าเขาต้องไปเบิ่งกัน
ไป
ยามมื้อแลงวิวมันดีดี
ไปป้าย
ใส่อันไหนว่าสะพานจะว่าสะพาน
แนมมาไกลๆก็เดียวว่าสะพานก็เลยว่า
นี่บ่
มาแล้วมาเบิ่งไกลๆมันบ่แม่น
มันบ่แม่นสะพาน ตัวเขากั้นในขยะน้ำพวกอันนี้เป็นขยะที่ลอยเข้ามานะ หาว่าเป็นสะพานจังได
เนี่ยมาไกลโอ้สะพานเฮาสิย่างเข้านี่ก่อน
ใจแต่ฝรั่งอย่างเดียว
คิดว่าเป็นสะพานสิ
สนใจแต่ว่าฝรั่งอย่างเดียวเลย
โอ
อาหาร้ตาที่ดีบ่
เอาเฮ็ดฝรั่งเว้าสไลด์
เห็นบ่ วิวงามบ่ทางพี่
งาม เฮาอยากปั่นเป็ด
งามบ่น้องงามบ่
เป็ดเขาบ่ได้เปิดให้ปั่น
งามแฮงอีหลี
หักเลยหักเลย
จักโมง
หักบ่หักบ่มาเรานี่หักบ่
ค่ะ
เช็ดซะ
นี่วิสวยมาก
นี่ยางลงนี่ยางลงนี่
มาเบิดมื้อ
บ้าน
นี่ยางลงนี่ ว้าวเลย
ลาวคักเลย
ว้าว
งามเลย
สวยไหมสวยไหม
สวย
สวย
งามมาก
หักบ่หักบ่ โอ้คักแรกแรกแล้ว คักบ่น้องหล่าคักบ่
คัก
เออ
งามแฮ
น้ำอะไรทางไหน
ง
น้ำอะไรมาพี่
ใส่น้ำไหลไปใส่
อะไรไปทางนี้
น้ำก็อยู่หม่องเก่าหั่นแหละลมพัด
แม่นบ่
เฮ็ดคือละน้ำไหลซื่อเด้เฮามองแบบคือน้ำไหล
เอ้าคือมันไหลมาพี่
บ่ไหลนะ
ลมพัดลงมาเด้
เออลมพัดชิวน้ำ
คักแรกคักแรกแล้ว
คักบ่คักวะ
เทื่อบ่นี่เหรอ
บ่เคยจักเทื่อ
นี่บ่นี่บ่
ครั้งแรก
นี่บ่จะว่ายุโรปนี่บ่
แม่น
<laughs>
เย็นแฮง
มานึกว่ายุโรป เคยแต่เบิ่งในโทรทัศน์นะ
นี่บ่เคยเห็นแต่ในโทรทัศน์
โทรทัศน์โทรศัพท์
อ๋อ มาครั้งแรกแล้วก็มาเจอแล้ว ความเป็นไปได้ก็คือ เห็นแต่โทรศัพท์ แต่ว่าความเป็นจริงได้มาเห็นกับตาแล้ว
เห็นกับตาแล้วครั้ง
เออ
นี่ครั้งแรก
โอ้
งามแฮง
โชคดีโชคดีได้มาเห็น
ก็จะแสดงหนัง
อันนี้แม่นสนใจอีหยังก่อน ถามอีหยังก่อน <laughs> พากันถามอีหยังบัดนี้
ก็คือหม่องเขาแสดงหนังเนาะเพิ่นว่า
โอ้หม่องคือเขาแสดงหนัง เคยเห็นในทีวีบ่ได้ยินไดเคยเห็นในละครบ่
อึ้งบ่ดิคนนี้คืออึ้งแท้ เป็นไงคือจะว่าอึ้งคักกะลี
เห็นจะเพื่ออะไรนี่
เออ
แน่แน่มาถึงแบกา งามงามเบิด
เฮ็ดทรงอึ้งเนี่ย
เคยเห็นเนาะ
ครั้งแรกในชีวิตเนาะ
จนอึ้งเลยบ่น้องล่ะ
พูนย่างไปทางหุ่น ย่างไปเรื่อยๆ ชมวิว
น้องเพิ่นจนอึ้ง
อึ้งแล้วเมืองยุโรป
ลมเย็นแฮง
ยุโรปแต่เป็นเมืองไทย
คักคัก ข้างก็ได้พ่อวิวแบบ หน้าร้านแฮง
ถ่ายรูปจิล่ะ ถ่ายพากันถ่ายรูปจิล่ะ ถ่ายรูปไปพ่อให้แม่เบิ่ง
ถ่ายมา
เออพากันถ่ายไว้ เป็นที่ระลึกแห่งความทรงจำครั้งหนึ่งได้มาที่นี่
สาวลาวสามสาว
เรื่องก็คือ
ขับใจ
เออพากันถ่ายรูปเก็บไว้ มาครั้งแรกได้เห็นแบบนี้
ไหม เออได้อยู่ สวยเลยสัน ว่าแบบนี้แหละมันงามดี
ไปเดินไป
ดู
ให้ลูกเก็บไว้หลายๆ
งามแฮงอีหลี
งามบ่
งาม
นี่ละเป็น ประสบการณ์ในชีวิตที่เราได้มาเที่ยวได้มาเห็นเพราะฉะนั้นก็ชวนหมู่ชวนพวกมามื้อหลัง มื้อหน้า
บ่ได้เห็นแต่งานบ่เคยเห็น
เออ
คลิป เห็นแต่ในคลิปเขาลง
บ่
บ่เคยได้มาสัมผัสเอง
เออสัมผัสเองแล้วรู้สึกว่า
มื้อนี้ได้มาแล้วครั้งแรกในชีวิต
สวยงาม คนหลายเนาะ บุ้ย น้ำพุสูงแท้วะ
เดี๋ยวสิซ้ำตึกตัวนั้นเลย
อืม
ตึกตัวน้อย
ย่างขึ้นไปเทิงนั้นเด้อ ไปถ่ายรูปอยู่หันงาม วิวสวยมาก นี่ล่ะคือยุโรป
ยุโรป
ยุโรปในเมืองไทย <laughs> ทุกคนก็ มานั่งพักผ่อน หย่อนใจ
คนหลายเนาะ
หลายมื้อนี้เป็นวันหยุดนำ
เทิงมาออกกำลังกายเทิงมา
แม่น เจ้าคือบ่ออกกำลังกาย
ข้อยมาเที่ยวมื้อนี้
เอ้าเที่ยวก็แล่นได้จ้ะ
ข้อย บ่
เป็นไง
มันสิเปียก
โอ้ย นี่เขามีห้องอาบน้ำพร้อมเด้
บ่ได้เตรียมพร้อมมื้อนี้มาครั้งแรกบ่ฮู้เดะ
บ่ เจ้ากระโดดลงนี่ก็ได้
บ่
<laughs>
ปลาสิตอดข้อย
ปลาที่ต่อจังได้เจ้ามีมองอยู่นี่มองในแขนเจ้า
มันสิบ่พอเดะ
นี่ถ่าย
ขึ้นไปเทิง
นี่ มาพี่น้องหลังมาพี่
ขึ้นมานำ
เออ
ขึ้นอีกบ่
ได้ที่ถ่ายนำกัน
บอกขึ้นไปเทิงคุณ แนมลงมาจะงาม
โอ้ใช่หรอก
เอา อุ้ยดอกไม้อะอยาก
อ๋อดอกไม้กัน
ผมเคยเห็นดอกไม้
นี่ไปไหน
งามแฮง
งามบ่
สวยงามจังเลย
ว้าวเรื่องสวยงามแท้โอ้
พุ่นไปพุ่น วิวงามเนาะหายกว่ายุโรป
งามแฮงบ่อยากละสายตาเลย
ไม่ยังหลักสายตาเลย
บ่อยากละสายตาเลย
วิวงาม
เออ
จั่งซี้แหละเนาะครั้งแรกเนาะ
นี่มองนี่ งาม
ไปนะไป
วิวขายยุโรปเลยเนาะ ถ่ายรูปถ่ายรูปเก็บไว้
เต็มตัวบ่ อยู่ในแบบ
ยังหมู่นั้นยืนงงอยู่บัดนี้
นี่ไหนอึ้งอึ้ง
อึ้งบ่
ยืนงงแล้วอ่ะ
อึ้งอึ้งไง
โอ้บ่เคยเห็นน้องบ่เคยเห็นครับก็เลยนี่ล่ะ
แปลกใจบ่แปลกใจ
น้องออกมา จากที่ทำงานเนาะ
แยกออก
บอกบ่ถือบ่น้องล่ะมันบอกบ่ถือเนาะ
ถ่ายเอาแต่ตัว
มัน
อธิบายไม่ถูกติ
เออ
บ่ฮู้ว่าจักอยู่ไสเนาะแต่ว่าก็ ตึกราบ้านช่องคือว่างาม อยู่บ้านเฮาบ่มี
ปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้
จ้องปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้
เอาบ่เคยเห็นครั้งแรกเลย
โอ้เดี๋ยวนี้
ครั้งแรกเนาะ
เออ
เออธรรมดาล่ะคนบ่เคยเห็น
สิว่าได้ดีเว้าบ่ถูกเลย
เอาน้องเอาเบิ่งให้มัน
อ้ายบ่ได้กดดันเด้นี่
เก็บภาพไว้
ให้เจ้าแนมเต็มที่โลด
เบิ่งหน้าเราเลยพี่น้องเด้อ เบิ่งหน้าคนที่บ่ได้เห็นแบบนี้นะทุกคนนะเราอึ้ง
ทำแต่งานเนาะบ่เคยออกมาเที่ยว
แม่น
มันบอกบ่ถูกบ่น้องล่ะ
อยู่นี่อยู่กรุงเทพจักปีแล้ว
มากรุงเทพก็ รวมๆแล้วก็ได้2-3 ปีแต่บ่เคยมา
บ่เคยออกมาแบบนี้อ๋อบ่เคยมาเที่ยวเนาะ
มาเพื่อ
แม่น
นี่ก็ให้น้องเก็บภาพบรรยากาศเต็มตาโลดบาดนี้ เก็บไว้ไปเล่าสู่พ่อแม่ฟังอยู่ทางบ้าน
ว่าครั้งหนึ่งได้มาแล้วเนาะ
แบบโอ้บ่อยากเมื่อเลย
บ่อยากเมื่อ
<laughs> บ่อยากเมื่อเลย
ออกไปเลยได้ไป
โอ้โธ
ออกไป
จากนอนอยู่นี่เลยบ่
เป็นยัง
สิว่าจั่งใดหั้นนะเว้าบ่ถูก
เออก็ ความไอ้เฮาบ่เคยเห็นเนาะเฮาก็ตื่นเต้นนะ
นักท่องเที่ยวก็หลายเนาะฝรั่งอิหยังเออ
หลายแหล้วนักท่องเที่ยว
ได้เห็นได้พ้อเบิดซุคน
อืม ทุกชนชาติ สามารถเข้ามาที่นี่ได้สวนสาธารณะฟรีเด้บ่ได้เสียเงิน
ไอ้น้องประทับใจบ่
ประทับใจแรง
เขาเจ้าบ่ได้เสียเงินดิ เขาเจ้าให้เข้าฟรี คักบ่
คักแรง
ห้องน้ำห้องในก็ฟรี
ทุกอย่างฟรีเบิด
ฟรีทุกอย่าง ปั่นเรือก็ฟรี
แต่ว่าเพิ่นปิดแล้วมั้งปั่นเรือ
ปิดแล้วค่ำแล้ว
น่าจะมีงบประมาณแค่5 โมงแต่ว่าตอนนี้มัน6 โมงแล้วนะ เจ้าก็อาจจะปิด
ใช่ไหม จักสิว่าจั่งใดเนาะ
เห็นคนหลาย
เว้าบ่ออกทุกคน
<laughs> เว้าบ่ออก เออ
น้องเว้าบ่ออกนะทุกคนนะ
ตื่นเต้น
พอเพิ่นเห็นตึก ที่มีความสวยงาม
น้องก็มาครั้งแรกเนาะออกมาเที่ยวครั้งแรกเนาะ
เป็นครั้งแรกของน้องสาวคนนี้นะทุกคนนะ ก็ประทับใจหลายจน
เป็นตาแบบโอ้อยากเอาแบบเอาผู้เอาอิหยังไว้หลายเนาะ
อยากเอาหมู่มาหลายๆ
อยากให้หมู่มาเห็นนำ
แม่น
มื้อหน้าชวนมาเด้อ เดี๋ยวอ้ายสิพามาอีก
นี่นะ
ยังมีอีกหลายที่ที่เฮาบ่ทันเห็นเด้ ในเมืองกรุงเทพนี่
เดี๋ยวว่างๆเนาะว่างๆน้องว่างเดี๋ยวพาไป
เดี๋ยวจึงพามา
เบิ่ง
งามอีหลีเนาะตึกเนาะ แบบเห็นตึกเห็นอิหยังโอ้
อืม
งามแรง
สาวลาวถึงกับอึ้งนะทุกคนนะ
คิดว่าบ่ออกเลย
พอได้เห็น เพิ่นว่าบ่ออกนะ
จักสิว่าจั่งใดดี
มันก็เป็นเรื่องจริงเนาะเพราะว่ามาครั้งแรกเนาะ
ปกติแหละ เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่บ่เคยเห็นเนาะ
แม่
ถ้ามาเป็นแบบ
ว่าคนบ่เคยเห็น
เป็นครอบครัวแฮ่งสิม่วนคักเนาะ
แม่
แม่น
มีความสุข
เจอบรรยากาศแบบนี้ บรรยากาศตอนเช้า
เรื่องประเทศงาน
ยามคืนแฮงบ่ต้องห่วงน้องหล่ะ
กลางคืนก็ได้เปิดไฟงาม
ไฟงามเลย
สะพานหม้องหั้นที่เรามานั่นกลางคืนแฮ่งงาม
จะเปิดไฟแสงสว่างนะอันนี้คือเมืองศรีวิไลเนาะเป็นที่แหละ ความแสงสว่าง
เอ้า มาหันมาพร้อมกันบาดนี้สิถามความรู้สึกเป็นจั่งใด
สว่าง
โอ้ประทับใจแฮงแบบโอ้จะอยากเมื่อนะ
บ่อยากเมือ
คนนั้นเอง
<laughs> คนนั้นเด้
ประทับใจงาม
ครั้งแรกคือกัน
มาเห็นความงาม
แม่นบ่ครั้งแรกที่มาสวนนี่แม่นบ่
แม่นครั้งแรก
อ๋อ
งามแฮง
นี่
ยังบ่ทันอยากเมื่อซ้ำได้นี่
มันจะเมื่อครับ
นี่เด้เป็นจั่งใด
บ่ทันอยากเมื่อ
เห็น วิวมันงาม
บ่เคยเห็นเนาะ
บ่เคยเห็นแล้วก็บรรยากาศมันแบบมันสดชื่น
คล้ายๆ บรรยากาศร่มรื่นสดชื่น
มันเย็น
แม่นเย็นคนกันหลาย
คนก็หลายเนาะนักท่องเที่ยวก็หลายทั้งชาวไทยชาวต่างชาติเนาะ
มาออกกำลังกายมา
ทิวทัศน์งาม
สอง
อันนี้
แฮง
คนนี้ยังติดใจอยู่
<laughs> อันนี้ยังแนมอันนี้ยังแนมบ่เลิกเลยดิ <laughs> ติดใจ
ยังติดใจกับสิ่งที่ต้องหนาถึงกับอึ้งเลยนะคนนี้
เออ บ่เคยเห็นเนาะ
บ่ได้แนมกล้องซ้ำแนมแต่วิว
น้องหลาคนนี้ถึงกับอึ้ง
อยู่บ้านเราก็มีแต่ฝุ่นแต่ ขี้เหงื่อเนาะ มีแต่ป่าแต่ดงบ่ได้เห็นในเมืองปานนี้เนาะ
มาเจอเมืองศรีวิไลเป็นที่ไหนน้องเอ้ยความสวยงาม
นี่
เบิ่งหน้าตาเบิ่งแต่ละคนเนาะ
<laughs>
ตื้นตันใจ
มีธรรมศาสตร์แล้วก็มี ตึกเนาะ
ตื้นตันใจจนเว้าหยังบ่ออก นะทุกคน
บ่บอกบ่ชัด
อันนี้คือสาวลาว
นี่ล่ะคือครั้งแรกของน้องเนาะที่ได้มาเห็น
แม่
ตื่นตาตื่นใจเนาะคำ บรรยากาศที่ หาไสบ่ได้เด้อ บ่เคยเห็นเนาะ
โอเคผักอะไร
ทำแต่งาน
อันนี้มันติดชัด
ฮะ
ฮะ
ไม่
นับเบิ่งทีละน้องนับเบิ่ง จักชั้นนั่นเจ้าว่า
ไม่เป็นปลาลายดอก
โอ้ตึกจักชั้นมันว่านี่นับเบิ่งทีละ
โอ้
โอ้ยนับไม่ได้ดอกไม่ได้ไป
นั่น
โอ้ <laughs>
นับ
ลายตาบ่ดี
มาทุกคนนะ
เสียเงินเด้ถ้านับ เออ เอาโอเคสำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้ก็พวกเราก็คงจบเพียงเท่านี้เนาะ
น้องๆก็ ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพาน้องๆไปที่อื่นไปเมืองใต้ดินเนาะบ้านเห็น
นี่พอท่านเห็นไหมสองคนนี่
แม่นบ่ บ้านเห็นถามว่ามีเซเว่นบ่
มันก็มีหัวใต้ดิน
แม่นบ่ มีล่ะเนาะ
ใต้ดินที่เขาอยู่ไหน
แม่นแม่นแม่น
อยู่ไหนจะบอก
เอาบ่เชื่ออีก
ให้อายเราพาไป
เดี๋ยวจะพาไปโอเคสำหรับคลิปนี้
ใต้ดินก็มีชีวิต
มี ของขายมีทุกอย่างเลย ยังงงอยู่ บ่แต่บ่เชื่อเดี๋ยวพาไปเบิ่งอะ
อึ้ง เอาคลิปนี้กะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม
สบายดีน้องล่าสบายดี
สบายดีใช่ไหม